สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด น้ำในคลองแห้งเหือดก่อนผุดหม้อปริศนาฝังอยู่ใต้ดิน เป็นอีกหนึ่งภาพที่โซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อราชสีห์จิตอาสาโพสต์ภาพเหตุการณ์น้ำในคลองรถจนแห้งเหือดก่อนจะผุดหม้อปริศนาฝังอยู่ใต้ดินซึ่งทางด้านผู้โพสต์ถึงกับยอมรับว่ากลัวกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ข้อความระบุว่า#น้ำรดหม้อผุดจะทำยังไงดีล่ะทีนี้กลัวอะนึกถึงหนังเรื่องนางนาคเลยหลังภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆแล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ